ฮัลโหล
จ้า
ครับ
เป็นจังไดจังนั้น
โอ้ยดีแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอันเลขติดศูนย์
โอ้ยหงึดไหล
ผมผมว่าจากนั้นเหตุผมเหลืออยู่หยังศูนย์สิบ่ท่าน สิบ่อันมาเหลือศูนย์ศูนย์ครับ
ก็ได้ได้ซื้อศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ล้านน้อยว่าอัน หาศูนย์ศูนย์เนาะเหลือหาศูนย์ศูนย์
เสียดายเนาะอันเลขอันให้บนออกล่างเนาะสามศูนย์แต่ว่าก็
ครับ
คือว่านั่นล่ะ
แต่ว่า เนี่ยว่าติดสายเพิ่นแดงนี่ว่าหัน
อืมเลขติดศูนย์บ่ได้เนาะเป็นจังไดงวดนี้เป็นจังไดเฮาเลขเล่น
เลขเรียนนะผมจะให้ยังสี่เรื่องวันนี่
จ้า
ผมผมเดี๋ยวตัวพระเอกมันลงเลยล่ะบ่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 เอาแยกแบบมันมันมั่ว
ที่เป็นจังไดตัวพระเอกนี่
เอากับตัวพระเอกที่ผมเคยนี่มาน่ะเอาให้ไปเลยสองตัวน่ะ
โอ้
เอาแบบว่าหันเห็นว่างวดก้อนนี่ก็สี่กับศูนย์แม่นบ่
แม่นจ้า
งวดฟากกันไปงวดฟากมันหันน่ะ
จ้า
นี่กับศูนย์มันก็ดันมาว่า ศูนย์เก้าข้างล่างน่ะแต่ว่าข้างล่างผมก็ฟันเก้านำอยู่ดอกแต่มันหันตัวนั้นมันมันแต่ยังติดมาอยู่ไหม
อืม จ้า ค่ะ
สี่กับศูนย์เห็นไหม
จ้า
วันวันนี้ก็ วันหันก็มันก็หกกับศูนย์
จ้า
มันก็ดันลงไปล่างอีกไหม
อืม
แต่ว่ามันต้องมันติดอยู่ตลอดเลยเลขกันนี่ว่าท่านผิดจะเทียนั่นแหละโตโตพระเอกผมนั่นแหละ
จ้างวดนี้พระเอกได้ตัวใดงวดนี้
งวดนี้ผมจะให้แค่สองตัวเอาบวกบนล่างไปเลย
จ้า
เพราะว่ามันมันบ่ผิดนะมันไปติดไปทั้งบนทั้งล่างนะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ได้
มันยังบนผิดจะเทียอยู่นี่
จ้า ได้ตัวใดงวดนี้เขาได้ไป
เป็นบนบวกล่างนะเป็นหกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งหันเลขหกแล้วว่าป้อมใส่ว่าสันสำนักใดก็ว่าหกมา
หน่วย ไปกับว่าหกคือกันของผมก็ว่ามันหกอ่ะยังว่าศูนย์นั่นมันเดินดูบ่เอาไว้ก็ได้
อืมมันเดินดีอีหลีเนาะศูนย์กับเก้านี่ทิ้งบ่ได้
อ่า
อืมอัน
อันใส่ตัวฟันกะว่าอันมาใส่เล่นตัวร่องกันนะสองกับสองศูนย์สามศูนย์กันนะกะอันอันไปหมดแล้วอันอันเหลือแต่ศูนย์ศูนย์นี่เว้ย
จ้า โอ้
โอ้ยแต่อย่างหัวยังวะ
แต่อย่าหัวเป็นหยังคือเป็นจังสั่นหึ
ดี ดีแหละว่าเสียเงินหลายบาทไปสำหรับผมว่า
อืมเนาะอันเลขจับคู่เฮาสิได้มื้อใดเนาะจ้า
ได้เมื่อน้อมกันเลยครับมื่อนี้ล่ะ
ติเอาเลยกะสันเลขจับคู่ตัวใดเนาะเอาเลยจ้าเอาเลย
เอาเลย หกห้าครับ
หกห้า
หกหก
หกหก
หกแปดครับ
หกแปด
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
ครับสามโตห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
ครับแล้วก็ ห้าหกแปดนะครับ
ห้าหกแปด
ครับ
อืม
สำหรับสำหรับตัวขีดไว้เลยครับหกหกห้า
จ้า
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หกแปด
หกแปด
แปดหนึ่งครับ
แปดหนึ่งสี่หาง
ครับ
โอ้ยเลขงามแต่น้องงวดนี้เนาะ
เพราะว่า บางทีคือผมบ่มีเวลาคือว่างั้นมันบ่ได้คุยกัน
ยากหลายแนวหลายอย่างเนาะ
ครับวันนี้ผมวันนี้ผมว่างพอดีว่าพอได้เล่นโทรศัพท์จ้ะ
ก็ยังว่าอยู่เอ๊ะทางอหมึงเมืองโยจังไดมาเงียบมิดเงียบมีแต่เนาะต่อย
ครับมาหาง่ายอีหลีครับง่ายง่ายน้ำให้น้ำหน้าแบบจังไหนล่ะบ่
อืม
เช้ากับไปไปแตะเด็กมาค่ำบางสิแม่มาเด็กสิแม่
เข้าใจอยู่ดอก
ไปแต่เช้ามาเด็กครับ
แม่นอยู่ค่ะเข้าใจอยู่เนาะก็บ่เป็นหยังกันยามใดเราว่างเราค่อยเว้ากันแต่ว่าตัวเลขเราก็ป้อนให้กันอยู่เก่าเนาะ
ครับ ครับ
จ้าแต่ว่า
เอาแบบนี้เลยครับไป
จ้า
แต่ว่าให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นสังเกตให้พิจารณาเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่า ต้องหาหกมากกับหลักสิบหนึ่งมากนี่คือหลักหน่วยนะครับ
จ้า โอ้ค่ะพิจารณาแบบนี้
แล้ว พอมาน้ำกันนะครับที่ที่ที่ผมเฮ็ดบ้านโดนๆมานี่แต่ปีกว่ามานี่
โอ้บ่กอดคอกันมาติ
ที่บ่กอดข้อกันมา
ห้วย
เอาง่ายๆซะผมสังเกตเบิ่งบ่กอดข้อกันมาจักเทื่อ
คือวาจั่งซั้น อืม
ครับมาได้มาได้อยู่ครับแต่ว่าระหว่างหลักหลักร้อย หลักร้อยกับหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบจังซี่แหม
จ้า จ้า
เอาง่ายๆว่าผมสิเปรียบเทียบเนาะ หกกับหนึ่งนี่คันคันเอามาโตโตมาต่อท้ายนั่น เป็นไปได้หรือว่าต่อโตมาซับกลางสิเป็นไปได้
จ้า
แต่ว่าให้มันรับกันในสภาวะหกหนึ่งจังซี่มันบ่มามันบ่เป็นดอกบ่เป็นจักเทื่อตามนี่มา
อ๋อ โอ้ จ้า
บ่บ่บ่กอดข้อกันมาลักษณะนั้นจักเทื่อ
จ้าก็เบิ่งตามหลักคือว่าเอาตัวใดขึ้นก่อนก็คือหลักสิบ
แม่นครับ
อืมตัวใดอยู่นำก้นก็คือหลักหน่วยเนาะจ้า
ครับครับให้สังเกตด้วยว่าพี่พี่ผู้มีตัวดีๆมาใส่นะครับ
อืม อีแด้มักหกหกพี่แล้ว <laughs> บ่แน่เด้ เอาบ่แน่เด้
มันกระโดดหน้าโดดหลังอยู่แบบมันเราลงล่างเนี่ยครับเพราะนั่นก็นี่
จ้า
แต่ว่าหันติดทั้งติดนั่นแต่ว่าหัน เริ่มลงล่างก็ได้ร่วมแล้วมันได้หกงวดแล้วผมร่วมมาเนี่ยปีปีกว่าๆนี่
อืมค่ะแต่ว่าเลขวิ่งก็บ่หลุดเนาะหกกับศูนย์ก็ยังเดินดีอยู่ยังบ่หลุดจ้ะเลขวิ่งยังเป็นพระเอกอยู่
บ่หลุดครับ ครับ
จ้ะ
ครับ
อืมฝันหยังบ่จ้ะฝันหยังต่องวดบ่
ว่าได้ฝันหยังครับมื้อคืนฝนตัวแห้ง ทั้งฝนทั้งฟ้าจังว่ามื้อเฮ็ดแล้วแต่มื้อคืนนี่ล่ะพอดีฝนตกไปกับผู้ว่าผู้ว่าแม่ก็เฮ็ดแล้วน่ะ
อุ้ย อืม อืม
ว่าสิส่งข้อมูลบ่ว่าจะได้ไป ธุระมื้ออื่นท่านก็เลย
โอ้ค่ะ
อ๋อมื้ออื่นเช้าเท่ากันเถอะท่านบ้านร้านก็เฮาก็นอนพอดีว่างว่ะ
แต่นายเนาะก็ยากหลานนำแน่เนาะอืมหลายแนวหลายอย่างทั้งโทรศัพท์
โอ้ยากครับอีหลีเด้ผมก็ได้
จ้ะ
มีอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่คนหาเลขวิ่งอยู่
อืมอืมค่ะผู้มันมักแล่นเนาะ
เอาเลขวิ่งบางบางบางคนผมก็บอกให้บอกวิ่งอยู่ว่างหัน
จ้ะ
วิ่งไปหกกับศูนย์ บ่ผิดหวังเนี่ยบนล่างเอาว่าซั่นดอก
อืมแต่ว่าศูนย์
แต่ผมก็คอมเมนต์ไปหลายช่องเลยว่าหกกับศูนย์มาร้อยเปอร์เซ็นต์บนล่าง
จ้ะ ค่ะแต่ว่าศูนย์นี่แล่นดีอีหลีเนาะ
แม่นครับงวดนี้บ่มีเลยบ่ปรากฏเลยเด้
บ่บ่ปรากฏได้ติงวดนี้บักเก้ากับบักศูนย์สิเสียแล้วบ่
บ่ครับทั้ง ทั้งสูตรล่างกับผมบ่บ่ปรากฏเห็นเลย
อืม แสดงว่าไปแล้วล่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็สิ เป็นศูนย์ห้าศูนย์แปดไปจังซี่ล่ะคันคันว่าเพิ่นมันสิเป็นเนาะศูนย์นี่บ่ค่อยเห็นเลยบ่ค่อยเห็นศูนย์
อืม จ้ะมันสิเสียแล้วตัวกลางปีแล้วแม่เนาะ
ครับ
อย่าออก
คือมันสิมาอีกอยู่บ่
อุ๊ยอย่าว่าเถอะอย่าออกแต่บักศูนย์อยู่หลายบักศูนย์กับบักเก้าเบิดปีเบิดชาติ
ทุกงวดนั่นทุกงวดเฮ็ดไปไสก็ตกเลขศูนย์ปับปับ
อืม
ย้อมันคือบ่ไปตัวอื่นเนี่ยจนผมว่าแล้วมันหันก็ยังมาติดเลขศูนย์อีกงวดที่ผ่านมาครับ
จ้ะงวดนี้ศูนย์หายแล้วเนาะ
หายครับหายบ่เห็นนี่
อืมก็นี่ล่ะตามนี่ล่ะที่
คือของผมมันสิมาอีกของผมสิผิดบ่ซะดอก
เอาอย่าว่าถั่วหูอืม ให้ว่าออกตัวของเฮานี่ล่ะแต่ว่าเลขก็บ่หลายหางเนาะค่ะหกหางแล้วก็เลขสามตัวก็สองหาง
ครับ ครับชุดเต็มเลยเด้นี่
อืมชุดเต็ม
เต็มสูบเลยนี่
โอ้ค่ะเต็มสุดเลยเนาะงวดนี้เนาะ
ครับนี่แหละคือเลขชุดเต็มของผมนั่น
โอ้ก็บ่หลายเด้ล่ะ
คือกระถือพิษกระพิษไปเลยที่ผมปล่อยไปเต็มตลอดได้หกชุดนี่
จ้า ค่ะพลาดก็คือพลาดไปเลยเนาะ
วัด แม่นแม่นครับมีเท่านี้ได้เท่านี้
จ้าโอ้เลข
แต่ละงวด
เลขบ่หลายเลขบ่หลายเป็นตานำไปลงทุน
แต่ว่ามันหลายย้อนผมเอาลางมามาเขา
อื
งอนผมเอาลางเขาดอก
ม จ้าคือรวมบนล่างเลยเนาะ
ครับถ้าเป็นบนลางไปเลย
โอ้ จ้าโอ้
บนนี่วิ่งหกกับหนึ่งกับบวกบนบวกลางไปเลย
จ้าโอ้
อันนี้หกหกกับหนึ่งนี่ครับบนลางนักบนกันลางเอา
จ้าโอ้หนักบนกันล่างเนาะส่วนมากยากสิสิลงล่างจ้า
แม่นครับ มันหกหกงวดแล้วนี่
โอ
ทั้ง
้ค่ะ
ทั้งประกบเออเดินเลขวิ่งนะ
จ้า
ในเนี่ยเป็นงวดปีกว่าน่ะมันมันไปหกงวดแล้วผมตามผมนับเบิ่ง
บัดนี้ก็สิอยู่อยู่
เอาล่างแต่ว่ามันก็หลุดแต่มันเข้าล่าง
จ้าแต่ว่าสิอยู่เทิงๆเนาะงวดนี้เนาะ ในจิตในใจ
มันน่าจะเป็นนะทั้ง
อื
เพราะว่ามันมาล่างซ้อนกันสองงวดละ
ม จ้า เอาให้มาเทิงๆเด้องวดนี้ก็ได้ก็แม่นจอบอยู่เด้อคันฝันจังใดก็ทักทายมาในเด้อจ้าอยากฟังอยู่เด้ค่ะแม่นว่าฝันว่าหยังก็ได้
ครับ ครับครับ
ค่ะว่าแม่นหลานบอกเลข
โอ้ยว่ากันบ่มีงวดที่ผ่านมาผมมีเวลาอีหลีบ่เป็นว่าเอ็กซ์แนวนั้นแนวนี้ผมบ่มีเวลาอีหลีแต่สัก
ค่ะ จ้าบ่เป็นหยัง ค่ะ
เอฟ ซี โทรมาหาผมผมยังมีเวลาติดต่ออยู่
จ้าแม่นเข้าใจคือกันทั้งนี้ก็คือกันจ้าแต่ก็บ่เป็นหยังดอกก็จบๆอยู่นี่ล่ะเนาะ
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามอยู่ผมอยู่ข้างข้างผมตลอดเนาะ ว่าว่าผิดว่าถูกอยู่นำกันคือว่านะพี่น้องการคำนวณนะครับผมก็พยายามค้นหาตำราที่ดีที่สุดนะครับมาให้สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ซ้ำนี่แล้วกันนะครับน้องเอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าหรือว่ามีข่าวๆดีๆก็สิแจ้งพี่แจ้งน้องอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ลงไว้ก่อนครับ
จ้า จ้า ค่ะขอบคุณหลายๆจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ